เล่นหัวซาแดงใช่ กูไม่พูดต่อไปแล้วคำว่าเล่นๆนั้น ของที่เล่นๆแสดงฟรีนะไหว โลกมันใจเรื่นไต่ห้าแล้ว อย่างเล่นเล่นโอ้ได้รู้ไปแล้ว แสดงนั่งลุง แสดงหนูราแสดงอีกที แสดง ใบตอง นี่พูดนิดนะ แสดงดัมมี่ ทีนี้ว่าถ้าเราต้องการว่าต้องเรียกเพื่อนมา ไปเล่นปอท่านบอกต้องไม่ก่อนอย่ามาก็เรียกว่าเล่นปอแสดงปอกัน เฮ้ยไปมาโดนอาจารย์แสดงปอทั้งสองวงเลย เราต้องการว่าต้องกัน อ่า เออกูได้รู้ว่าแสดงมันเลย ทีนี้ท่านนอนกับเพื่อนแกกับเมียอะไรเลยแสดงเมีย นี่แม่ม ห้องเราร้อยอ่ะ พูดปลีด มึงว่าก็แกเล่นเล่นเปลี่ยนแสดงทำไมก็เลยก็แกบอกกันเราเรียกเล่นไปฮะ มึงว่าทำไมนี่ก็ทำไมประยุกต์กัน ก็เปลี่ยนกัน ไม่ไม่รู้ เราบอกเผื่อแต่ขึ้นเรานอนแสดงเมียแกเดินเออจะได้กูเลย พูดปี้เป๊ะ ไอ้ปากหนาวไอ้โก้ไอ้เปื่อย เจ๋งละกูรู้มันน่ะ <laughs> ก็เล่นเล่นเปลี่ยนเป็นแสดง ไอ้ห่า น้องไรครับ มันน้องลอยรองอ่ะ รู้แล้ว รู้ครับเป็นคราบน้ำตาที่แก้มครับ ไหนอ่ะมันละครับ รู้ทุกอย่าง จะจะจัดเกรงตั้งชีตเหรอ คราบน้ำตาที่เกม มันโยนเปงใช่ไหม เปงเลยแกเป็นจันมานั่นล่ะ <coughs> รู้จริงไอ้เปรตเนี่ยแต่ยิ่งยิ่งเลยรถจีนเลยรถมือ อ๋อ ไอ้เก๋เออ ต้องสำนึกแกมั่งว่าตัวนั้นเก๋เหรอครับ อย่าไปเกล้อเรื่องเด็ก โอ้ก็แล้วกันแก่แล้วกันเพื่อ เลยถึงแก่นี้แหละเออ ตั้งใจได้โอ้นี่ จัดตีต่างปรัง เอออย่างมันนั้น เก๋มัน โอ้เก๋มาเปล่าเว้ย ยิ่งเอาก็ยิ่งมัน นี่แกปลีดนะ ที่ปั๊บเดียวเลย ทุกคน ไม่มีใครรู้เลยหรอก เลยจะบ้าตาย เลยจะบ้า น้องไรครับ ผมรู้ครับ คุณรู้อะไรล่ะ นี่น้องอายุกี่ปีครับพี่บอกใช่ไหม เหมือนเหมือนกันเลย ผมเคยที่พกมาเร็วกันออกจากอดีต เคยนุ่มมาเร็วจริงเร็วกับที่พกมาเร็วต่อยี่สิบ มาต่อสี่สิบ หรือมาต่อแปดสิบ จังเลยว่ายุ้ยเปรตนี่แปดสิบ แปดสิบมันนี่มากเลยไม่จะกูป้ามาตั้งปี แต่ไหวไหน ว่าผมสิ้นไว้สี่สิบอะ เพื่อนยืมไปจนหัวแต่ว่ายี่สิบอะ เนี่ยเลขเปรต อายุกว่าผมสิ้นเพื่อนยืมจนหัว เงินก็เขายืมหมดแล้วอายุก็ควักได้ เมื่อนั้นแหละผมเคยมาเร็วกันครับ แต่ว่าเมื่อผมมาอยู่ที่พวกกัน คนใจกับคนยิ่งมันพิษกันครับ อะไรนะ พิษยังไงล่ะ มันพิษกันเลยเราคนใจเราผมมันกับ ผมรู้จักระบายออกกัน แต่คนยิ่งยิ่งกันรู้สึกว่า กัดกลุ่มมันกับ บางคนก็เป็นบางคนก็ไม่เป็นเลย นี่ผู้ชายบางคนก็ไม่อยากเป็นแล้วครับยกตัวอย่างวันเด่นนุ้ยไปเนี้ย เล่ใบหน้าเด่นนุ้ยครับ มีแต่จิ้วคว้าจุดด่างดำบนใบหน้าครับ ไอ้นั่นจะตายยาอะไรก็ไม่ให้ครับ ตัวมันฝ่าขึ้นบนนะครับฝ่าเป็นจิ้วเป็นคว้าครับ พี่นี่เอาเลยอย่างอุบาทเนี่ย หน้าเราจุดด่างดำเออ มือถ่ายได้ไงอ่ะ ที่ตาอีมูนเนอะเปียดเนอะ ขวนอิ่มเนอะ ไม่มีทาง อย่าไปได้เลยก็ไม่เรื่อง ของกูกูไม่ไหวกลุ่มอยู่เลยไม่เออ กูเป็นเรื่องบนนั้น เออ ของกูแข็งเลยว่าตักเซฟตี้ที่มาวันซะไม่ออก ไอ้เรื่องนั้นมันคลังกันนะ กูที่มาออกตีเดี๋ยวที่มาตี เวลาลาตัวคนวันหนึ่งตัวคนตัวคน เน่ปลีดจ้ะ อะไรนะหมายความว่าไงล่ะ คุณรู้เหรอผมรู้ครับแต่คนยิ่งตรงต้นนะครับไม่ต้นไม่ได้ครับ คนยิ่งที่ไม่มีความอดทนเลยมักเสียตัวครับมักกลัว บางคนไปเสียตัวจะมั่งตามผู้ใจจะมั่งเป็นกาลีจะมั่ง อันผู้ที่ยับยั้งไม่ได้ครับ อะไรนะ เหมือนเหมือนเลยครับเราตรงต้นนะครับต้นต้นนะครับ ไอ้ไรไอ้จูจน ไอ้กาดูดิ มันพูดไม่แต่อย่างมันนี่ไม่จำก้าวด้วยกันนะ จนจนเลยครับจนจน ต้นการุน โอ้อะไรต้นการุนเหมือนมึงเลย เลยหน้าเตี้ยดำมันย่อมมันย่อม โอ้เราวันหน้าเหลือเลย เราไม่เราไม่รู้แต่ใบหน้าเรามันเกลี้ยงเลย ไอ้เกลี้ยงนั้นมาจากหน้าปะนั่นวัว คนหัวเรื่องเกลี้ยงปีเลย เออเนี่ยกันด้วยเนี่ยกัน พูดแล้วพอ
สิ่งที่ไรทุกข์เหรอคะ คุณไหนลองบอกเกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะ
ถ้าน้องเคยไม่รับ
ไรรับ
จริงเหรอ
คะ
น้องไรอายุที่หกปี
ก็สิบหกปีแล้วหรอก
ผมตอนที่หก ไอ้นี่มันจิตใจเหมือนกันเลยครับ
อะไรล่ะ
เอาละ น้องไรตอนนี้น้องไรต้องนึกว่าน้องไม่รู้เป็นเมียใคร ไม่รู้ใครเข้ามาเป็นสามี ไม่รู้ใครจะมาขอวันไหน และวันอะไรที่จะเข้าพิธีแต่งงาน และน้องเป็นห่วงว่าพัวไม่รู้ดำว่าขาวไม่รู้ยาวว่าสั้น ไม่รู้เล็กว่าใหญ่ และน้องไรตีน้องสั้นนึกว่าเออถ้าปากของพัวตายใหญ่อุ้ยไม่ไหวโว้ย
มีไหมโว้ยเจ็ดแม่โว้ย
แล้วร้อย
เกลียด มันรู้แต่มดต่อยปราตตารู้ สิ่งนั้นไม่จริงค่ะ ไรไม่เคยคิดเลย ไรไม่เคยนึกสั้นความรักคำว่าผัว
จะลองลองได้
สิ่งที่ไรร้องเหรอ ไรไม่รู้จะตอบใครหรอก
ไปรู้แล้ว
ไอ้ไรน้องไรตามผมกับบางทีพอที่จะบอกได้กับ อย่าตามไอ้แกไม่ติดไหนจะกับ ไอ้แกตาหน้ากลับมันกับ
ก็เราแกตอนนั้นรับเจ้า
เออไอ้แกบาเด็กกันกูเจือ
เฮ้ยเนี่ยไงเนี่ยไง กูตบลงทางยืดเลย
เลยจะขอถามนะ ทำไมพี่ศักดิ์ มาขอความรักต่อไรหรอก
โอ้ ตรงสักรอดิ
คะ
เหลียวจริงไงบรมมาเหลียวนั้น เหลียวยังมามาเหลียวยังมาสั้น ไม่มีอะไรจะปั้นเปรียบในโลกนี้ก็มาเหลียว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 
วะ
เฮ้ยจริงตีจริง เฮ้ยตีนั่งยิ้มจริง ตีหัวเลิก หนังหน้ามันหลีกจดอ๋อ ไอ้นี่ตายมาตั้งแก่ไม่กูรับรอง อายุไม่ถึงแปดสิบกูตายเอง ตายกับกูตบคน
เนี่ยตบเป้าไหนตาย
น้องไรกับนี่น้องสร้างมาข้อกับไม่รักกัน
จริงค่ะ
แล้วน้องไรรักกันไหม
ฮะ บ้าเหรอ ไรจะรักยังไงล่ะ ไรเป็นน้องสาวนะ ศักดิ์เป็นพี่ไรหรอก ไรไม่เลวที่ชั่วมันพี่ศักดิ์
นี่น้องไร กูมากดร้ายกูบอก แล้วตายตายกันแล้วตายออกเลย
โอ้จ้ะ ต้องการดีใจอย่าตายเจิด กูไม่เห็นด้วยไม่รู้ไม่เห็น
กระกัดกระกัดรัดก็ตัดไปเลยว่าผู้หนึ่งคนใดเล่าเรื่องนี้กับนางใดคนนั้นโดนประหารชีวิตไม่มีคำว่าอภัย ไม่ว่าอภัยต้องประหารที่ตายต้องไม่ ความจริงจริงไม่ตาย ลงจ้ะครับ ลงเลย
คะ
ลงเลยครับนี่ถ้าผมบอกเรื่องนี้กับน้องเลยใช่ไหม น้องเลยต้องลั่งน้ำตาจากเบาลึกโดยไม่รู้ตัวครับ
จริงเหรอ
จริงครับ แต่เล่งเขาเก่งลั่งน้ำตา โอ้ยตรงกับคนมีความรู้แล้วก็เขาเล่นกันแต่ละคำ มึงได้เลยมันไม่รู้หนังสือพูดไปเรื่อง เออ
ก็เกี่ยวกับเรื่องอะไรล่ะ
แต่น้องเราอย่าร้องเลยอย่าบอกใครว่าผมบอก ถ้าน้องไรโวยวายขึ้นมาใครรู้ว่าผมบอกเลยใช่ไหม ผมต้องโดนฆ่าครับ
สำคัญอย่างนั้นด้วยเหรอคะ
ครับ
เลยไม่บอกใคร เลยไม่ร้องหรอก
จริงเหรอ
คะ
น้องไรรู้แล้วกันกับแล้วเข้าใจแล้วกัน <coughs> ยอมแล้วกูยอมแล้วเต้นแล้ว เออตินอุดมศักดิ์มาข้อกับรักตัวน้องไร โปรยสักมันรู้ว่าน้องไรไม่มีปัญหา ไม่ใจเหลือกระทัก น้องไม่ถึงลูกกากว่าลูกในน้ำ
จริงเหรอคะ
จริงครับ แม่น้องก็ท่านในเมืองนี้วันก่อน ไม่เยอะท่าไปหน่อย
จริงเหรอหนูนุ้ย จริงหรือเปล่า
หนูนุ้ยไม่กล้าบอกกับมันก็ตายครับ ตัวกระทัดทัดแต่ว่าผู้นึงคนใดเราเรื่องนี้น้องเลย คนนั้นโดนประหารครับ
จริงเหรอ
จริงกับเมื่อไรเป็นนี่หว่า ตัวตายไก่พี่นี่กัน
แม่ แม่จ๋า มารับไรเธอ จะยอมไปกับแม่แล้ว ไรลูกตากว่า
อ่าเลยมัน แม่ไก่ไม่มาตอนนี้จีใจโอ้มึง เล่ก็ไก่มันใหญ่ว่ากัน แกทุกเกียรตินะ <laughs> เฮ้ยน้องไร
พ่ออะไรเป็นใครขอโทษ คุณรู้หรือเปล่า พ่ออะไรใครล่ะ
พอน้องไรผมสันนิษฐานว่าโม่ที่สามโลครับ เล่เล่งกรีดอ่ะ มึงสันนิษฐานคือโม่ที่สามโลโอ้ เว้นยามวิการยีที่ลวงเลวมู่สามโลตุกแม่น้องไรประจำไปลังตานี ที่กูสันนิษฐานว่าโม่ที่สามโลพอน้องไรยัน โรสามโลที่แต่ละวันว่างได้ทั้งอาทิตย์ลำกันนี่ตีนเช็ด ทีนี้ถ้าพาเอิญจำนวนนั้นไปจำนวนกับกาลีบนโรงแรมใช่ไหม ก็ไม่พอใจต่างบ้านต่างครอบครัว นี่ลงแล้วมันจะเคยเห็นเคยนะ บายบายเบ็ดเบ็ดมือมือก็จะรุ่นกันไปแล้วตาลีกันเนี่ยก่อนนะ กำเกตบรรเทาทุกข์ ก็ได้รถเบี้ยไปแล้ว อันนี้ทำคนมีคนใจนิดแต่กิเลสให้ห้าบาทกับพ่อเลย ตู้ก็เหมือนกาลีปัตตาลุงมาแล้วนี่แม่มันเจ๊ กาลีปัตตาลุงตู้ เออ คนนั้นอายุที่บ้า หนังไก่มากเลย มีต้นเนี่ยครับเห็นกูถึง กูได้มาแต่ได้เลย ห้าบาทจ้ะ ก็เหลือตู้ก็เกิดห้าบาทเลยแล้ว โถ่เอ้ยสี่ห้าบาท แต่แกหัวปลีดจ้ะ แม่เราอยู่ที่ไหนนะ ไปเดินนานผมไม่รู้ครับ เลยจะตามแม่ก็เลยแล้วโอ้ไม่ได้ ก็โรงก็โรง เมื่อน้องก็โรงเตียงเลยเตียงก็โรงน้อง โอ้จากสีนี้เรียบร้อย เหยียดแม่มกูตะวันลมใต้ปัดกังกูเตี้ยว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  ลมปัดด้วยแล้วลมใต้ก็ดู อันนี้พูดเลยกู หยัดน้อยจัด <coughs> เฮ้ยน้องเลยอย่าร้องเจ็ดน้ำตายก็ทนกับ เลยเรามาพูดเรื่องนี้กันดีว่า เมื่อน้องได้รู้เลยว่าน้องสักไม่ใจจี เตอไม่ใจน้องน้องสัก วันต่อไปถ้าว่าน้องสักมาขอความรัก จะยอมหรือไม่ยอม ไรล่ะคะ แต่แล้ว ไรไม่รัก ไรไม่ยอม ที่สักแล้วนะไม่น่ารักหรอก แต่ก็ไรกลัวกลัวอะไร กลัวพี่ศักจะบังคับอะไรหรอกอ๋อ เรื่องจี้ป้ง เราไม่รักเสียยากอะไรมันจะเบื่อเอา จริงเหรอคะ เชื่อเองนะ ไม่แน่จริงอย่าลืมว่าน้องเลยเป็นผู้หญิง น้องซักเป็นผู้ชายซักกันเกิดลำผู้หญิงมามากต่อมากแล้วมาไม่ คนยิ่งไม่รักเสียยากเลยแต่เบื่อเอา นี่สมบัติของน้องไม่ใช่มันมากับก็โตกับไม่เกินกว่าขวามือหนังเองแต่ก็เม็ด แต่มันจะเบื่อ ไม่ใช่มันขึ้นมาต่างใต้ดินมันโนดตรงไว้หน่อยเออ มาแต่บนเนาะ นี่ผู้หญิงบางคนที่เพี้ยตัวไม่ใช่ไหนพอทุกมัดพอผู้ใจปล้ำใช่ไหมช่วยด้วยค่ะเออกันนอนให้กับวกลงไปเลย มันต่างเสื้อผ้าอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่เล่งกรีดต่างเสื้อผ้า เออ ต้นพุ่มนะเบื่อ ช่วยค่ะเออช่วยทำเปรตช่วยกันแบบนั้น อ๋อ ไรล่ะคะ ไรไม่รักแน่หรอก ไรไม่ยอมอย่ายอมครับ มันใต้เรือดิ แล้วสองคนนั้นที่ตามร่างน้องซักกับก็โตกับเจอไอ้ผู้ใหญ่ไกลเมื่อกัน เฮ้ยผมเกลียดกว่าว่าไม่ตีเต่าได้ มันเมาอย่าไปเลย โรงแรมได้มากแกมันเคยจ่ายเบียร์กับเพื่อนในเมืองนี้ กาลีคนไหนเคยได้เบียร์ เลือดไม่มีเลย โมกาลีไม่ได้บอกกันเลยฮะเลือดไม่เล่นตำรวจนะ ยับกันอย่าไปเลย เออเจือกูนะ ไอ้พวกเปรตสองตัวนั้นจะได้เลยนะนั่นแล้วก็เรียกว่าน้ำล้างถ้วยเป็ดว่าน้ำแกง เหลียวเย้ย เฮ้ยวันนี้ถ้าไม่หน่อยนะเหลือกูสมมาเจ็ดแบบหน้าตาพิษไปลั่ง อำนาจที่กูเห็นดูหน่อยเลย จริงกูสู้จริงเลยมึงไม่ปักย้อน ป่าบ้าเนี่ยกูจัดคนมาหลายคนเลยแล้วอย่างน้อยยี่สิบ มึงจัดใครอ่ะ กว่าเดียวเจอ เมื่อเจ้าเจ้าสักมา เจ้าในห้อง เมื่อเจ้าเจ้าสักมาวิตรันเก้า โอ้ยเจ้าเติร์กว้าวลง นี่ไปยืนมองหา เฮ้ย
พี่ศักดิ์คะ ทำไมพี่ศักดิ์มาทำไมนะ
<laughs> เลยจ๋า มากันเร็ว เฮ้ยเราไปได้ไปได้ไป ทีนี้เป็นได้ไม่ได้เราต้องได้ไปได้ได้ไป เฮ้ยนี่ บอกนู่เจ็บตัวตัวเดียวจริงจมหน้าเนียน จริง มึงจมคนไหนก่อนเนี่ย เอ้ยมึงอย่าเลิกตีเรียกกันเลย กูพูดนุกนุกกูนะโอ้ เห็นมึงว่าจอยหน้าบิดไปลังวะ เห็นมึงว่าจอย ไอ้รับหยกสิบสาม เมื่อไหร่แซ่บจกโมเดโน ไอ้เพชรนี่ก็ได้ตามเรามาแล้ว ก็ได้รอกตาเขาตาเขาเมื่อเล็กเบเบสักได้ยินสมกู คุยก็ปล่อย ที่แม่โมที่แม่เต้ามันเฮ้ยพ่อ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 เรียกเบเบเลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
พี่ศักดิ์ ไปขอโทษบอกที่มาทำไมนะ
น้องไรเธอรู้ตัวเธอรู้เปล่าว่า เธอก็คนเลวคนชั่วหรอก เธอจะปล่อยชั่วอีกคน
ใครที่ไหนล่ะ ใครไม่เคยรู้จักใคร ไม่มีเลย
ทำไมไม่มีล่ะ คนชั่วน่ะอยู่ใกล้เธอ ไอ้สองตัวนั้นมันเลวยิ่งกว่าสัตว์ อ๋อเรียกต้องตัวมันเรียกลูกไปหวันเนาด้วยนะ กูจันไม่แต่งตัวเลยเจอเหลือไม่ดูยังไงเนี่ย ดูกะดีเฉยๆอย่าง ไม่ต้องรัวแล้วไม่มีมูล มีมีมูลเนี่ยมันจุกตอมก้อนมีมูลเนี่ย เพราะฉะนั้นมีโลหิตเลยแบบนั้น เล่เล่งปลีดจ้ะ มูลไม่ยังเรือดอกโลหิตเขาว่า
ทหารชั่วอะไรล่ะ
ทำไมไม่ชั่ว ทหารเลว กินเงินเดือนรัฐบาลสร้างความเดือดร้อนประชาชนผู้ยากจน
เคยที่ไหนนะ
ในเมืองก็มีวัวอยู่คู่หนึ่ง ทหารสองตัวนั้นถือโอกาสลักวัวในเมืองชั่วไหมเลวไหม คนกินได้ตังค์เลยต่อได้มัน เล่งปลีดนะ ไม่รู้ได้ตังค์หรือเบื่อนกไส้หลักวัว แต่หลักจริงอย่างชัว ผมได้ตังค์เหมือนกันได้ตังค์ริได้ตีร่าง โอ้จริงของมัน ทีหลังได้ตังค์ลาว ตังค์ไงเลยตังค์ดูดเลยติดกับตูดัง เล่ปลีดนะ
ทหารไม่จริงหรอก
ทำไมไม่จริงจริง หลวงพระก็โทษกับ ตีปลักปรำตาในเสื่อมเสียเกียรติยศของทหารนั้น เต็งก็ถ้าว่าในเมืองรู้เห็นมาจากใครผู้บอกผู้เราว่าทหารสองคนนี้ก็ลักวัวในเมือง รู้มาแต่ไหนกับ ใครผู้บอก ในสันโปรดตาม อืม ตามนี่น้อง จริงวันนี้กล้าจังมึง โอ้วันเกิดกูหรอก นั่น เมืองรู้อย่าเกรงใจผู้บอก ไม่ต้องเกรงอิทธิพลอะไรทั้งหมด บอกมาเลยเคยบอกเมือง ไม่ต้องสับแย่ตูเสียกับว่าว่า แต่ก็คนนั้นกับเจ้าหลักหัวผมเดินเจงขึ้นที่บ้านกับโมโนเลแกดอกจัน แล้วผมจำได้ที่รู้ที่ตาผมไม่ใจรับโมโนเลครับ ไอ้คนจีนุยเย็นแกเจงอีกลัง ป้าไปไหว้ที่หน้าบ้านเรียบร้อยแล้วก้าวมาปล่อยชุดทุกยาผมแล้วออกไปเหลากับ กูจะแตกแม่มันแต่เลย เมืองก็บอกว่าเห็นเองรู้เองหรอก เรื่องนัดทีนี้ โจรน้อยจะมาลักวัวเจ้าเรือนเจ้าเรือนนนเล่ แล้วป้าวัวออกไปไว้หน้าบ้านแล้วก็มาปล่อยชุดทุบยากับเจ้าเรือน เฮ้ยจ้อย ติดนึกหลับแล้ว <coughs> ทีนี้ถึงก็ทราบในเมืองตัว